เบาๆ สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาทำผัดไทยนะคะ ผัดไทยเส้นเล็ก เส้นเล็กผัดไทยนะคะ ใส่ไข่แล้วก็ใส่ถั่วงอกนะคะวันนี้
ขอปืนหน่อยได้ไหม ขอปืนหน่อยได้ไหม
แป๊บนึง
ขอปืนหน่อย
ใส่ไข่ด้วยนะคะวันนี้ ใส่ถั่วงอกค่ะ วันนี้ไม่ใส่กะหล่ำปีนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ น้ำเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวหาขวด น้ำมีคนเป็นคนขนมาเอาไปเขย่าขวดแล้วไปรดต้นไม้ เอาขวดมากรอกน้ำนะแก้ม เดี๋ยวเราจะกิน เส้นเล็กก่อนนะคะ กินผัดไทยกันเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดให้เพื่อนๆ ไลฟ์สดนะคะ คิดถึงเพื่อนๆค่ะ
ล้มนะมันต้องล้มนะ ถ้าหากว่าล้มแปลว่ามันจะโกงแหละ
เดี๋ยวเราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ ให้กระเทียมเหลืองๆ นี่เราจะใส่เส้นเล็กลงไปค่ะ เพื่อนๆเส้นเล็กอยู่นี่ค่ะ คุณแม่แช่น้ำไว้ เส้นเหนียวนุ่ม เดี๋ยวเราเติมน้ำเข้าไปหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้เขานิ่มค่ะ ปรุงรสไปเลย ใส่น้ำตาลทราย ใส่รสดีค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ อืมเส้นนุ่ม เดี๋ยวเราก็จะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ดูซิว่าจะใส่แค่ไหน พอแล้ว และตามด้วยต้นหอมนะคะ ต้นหอม ลืมซื้อกุ้งมาใส่ด้วยค่ะเพื่อนๆผัดไทยกุ้งนะคะ ผัดไทยใส่กุ้งนะคะลืมค่ะ ตั้งใจจะไปเอากุ้งมาเก็บไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหากุ้งมาเก็บไว้ก่อน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ คุณแม่ชิมรสนะ อืมสักหน่อย เส้นก๋วยเตี๋ยวจะเป็นเส้นเหนียวค่ะเพื่อนๆต้องผัดให้นิ่มๆ เสร็จแล้วค่ะผัดไทยของคุณแม่เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ
เฮ้ยจ้าติดเปล่าไม่เห็นแดงเลยอ่ะไม่ปิ๊งเลยอ่ะ
เดี๋ยวนั่นไงนี่ไง
อ๋อ
มาค่ะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวผัดไทยนะคะ
แม่แม่ไม่เคยเห็นหน้าแม่เลยเห็นแต่ท้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บางคนเขาก็เอาแต่กับข้าว
เห็นหน้าแก้ม
น้องแก้มเล่นบ้านน้องแก้มสวัสดีค่ะยัง
อุ้ย
อะไรคะ เออ
แก้ม
เอาดี
ไม่ค่อยเต็มใจเลย แม่สวัสดีค่ะ
ๆเออหลานก๋วยเตี๋ยวผัดไทยค่ะเพื่อนๆ
มัน มันกำลังติดพันอยู่
อืมเด็กเนาะ มากินด้วยกันนะคะ
แม่เอาข้าวโพดมาดูสิข้าวโพดอยู่ไหม
อ๋อมันอะไรแก้มตะกี้เกิดชอบเห็นไหม
กินด้วยเออเออเออเดี๋ยวแม่ มีคนเดียวไม่หมดมีเราเยอะแยะ
ว่าจะให้พวกพี่เอสอ่ะ
อืม
จะให้เขาเอามาซื้อถามว่าซื้อเดี๋ยวเขาก็เอามาให้อีกอยากกินเจ้านั้นอ่ะที่พี่เอสเอามันมันอร่อย
รู้อะไรอ่ะ อืมอืมมันนึบๆเลยนะ
อืมมันจะหอมด้วย อยากกินแบบนั้นอ่ะแล้วมันนิ่มดีนะ ฟอยนี่อ่อนเพราะเลย มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆเส้นเล็กผัดไทยค่ะ
แต่ต้องกินเลยพอแม่ไว้อีกวันหนึ่ง พอแม่ไว้อีกวันหนึ่งมันเหนียวไง
อืม ใช่เฮ้ยมันคนละเจ้ามันเหนียวน่ะ
เอ้าเหรอเอาเหรอ
อืม ซื้อมันคนละเจ้า ซื้อมาใหม่ รสจะไม่ค่อยหวานเลยเห็นป่ะ
อืมไม่ได้เหมือนก็ได้อยู่แต่ว่ามันเหมือนกับว่า
ได้อยู่มันสดอยู่ แต่ว่ามันคนละพันกันอ่ะ
มันมันเหมือนมันเหนียวเพราะมันมันไม่ได้กินในวันอ่ะแม่ไปแบบแม่ไปต้มซ้ำแล้วไง
อืมได้มาค้างคืนไว้ที่วันนั้นนิ่มวันที่แม่กินอ่ะอร่อย น่ากินมากๆค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ อืม เนี่ย อร่อยนะ
เดี๋ยวมันหิวมันก็กินกิน
ทำ
อืมอร่อย
อืม
อร่อยกว่าของส่วนมาก
ใช่เดี๋ยวแม่ทำให้กินอยากกินบอกแม่ผัด ผัดไทยลืมซื้อกุ้งกุ้งพักสิบตัวนี้เราก็แย่งกันสี่ตัวแล้วนะอือหือเอาใหม่ผัดไทยกุ้งสดอืมผัดไทยกุ้งสุก
ข้างหน้า ข้างหน้า
ขนาดเอามามาใหม่ลืมกุ้ง มันใส่ได้ทุกอย่างปลาหมึกปลาหมึกผัดทะเลไงเห็นป่ะที่เขาผัด ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยใส่ปลาหมึกใส่กุ้ง อือหือ วันนี้คุณแม่ทำอร่อยที่สุดเลยค่ะเพื่อนๆรีบยกก็
ไอเจ๊เหรอไม่กินเหรอ
อืมใส่เขา เส้นเหนียวนุ่มวันนี้แม่ซื้อเส้นเหนียวมาถ้ามันเป็นเส้นเละนะมันก็จะเละหมดเส้นมันจะขาดอันนี้ทำ
อืม อืมเส้นมันไม่มันไม่เป็นยุ่ยๆนะ
นี่เส้นอร่อยเออนี่เส้นอร่อย
อ๋อมันมีคนละเส้นกันด้วยเหรอมันไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่มันมีสามยี่ห้อไม่เหมือน
อ่ะ
จำไว้เลยว่าเอาเส้นเหนียวนุ่ม
อ๋อหนูก็ว่ามันก็น่าจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว
ไม่ไม่มันเส้นบางอย่างมันขาดเลยมันเละเลย
เราเห็นเขาจะมีขายแบบช่างโลแล้วก็ใส่แบบถุงๆขายอ่ะ
ผัดแล้วก็ขาด อืม
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน เส้นเล็กเส้นเหนียวนุ่ม
อื
เส้นเหนียวนะถ้าเอาไปต้มก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยมันจะไม่ขาดไม่เละเลยนะมันจะไม่อืดก็ได้ป่ะอืม
ม อืม เหมือนท้องจะแตก
อืมอร่อยค่ะเพื่อนๆอืมเยอะ
แล้ว แม่จัดการ
อืมตอบสอนหน่อยเนาะช่วยกันหน่อยอะไรยากสอนคน
กินหน่อย
ไม่ได้
ว่า
อืมครับ
เอาแก้มใหม่
เนี่ยน้ำเนี่ยกินเลย
เอาไปไม่ให้มันกินอ่ะ
ป้าไม่หลังเนี่ยน้ำนี่นี่ไงน้ำกินหมด
มันไม่อยากให้มันกินเลย
นี่มันน้ำร้อนย่าไม่ใช่เหรอ
เสีย มากินไปเลยกินไปเลยให้หนูกินน้ำต้มสะอาดแล้วน้ำต้มสุก
ก็ย่าบอกไม่ให้หนูกิน
ให้กินไปเลยค่ะน้ำต้มสุกมีประโยชน์
เอาอยู่ค่ะมา
ชุดเอ่อป้าแอลเอามาให้ไง ก็เลยมาใส่เล่นเพิ่ม มันยังไม่ทันถึงมันหรอกก็ฟ้าอะไรได้ก็เอาหมดเนาะหลานคนเนี้ย
เสื้อผ้านี่บางทีเขาให้มายังใหม่ๆอยู่เลยพอไอ้แก้มมาใส่ปุ๊บแม่งเก่าเลย
อืม เอาเก้ใส่เล่นอยู่บ้านเลย
เฮ้ยหนูไม่ใส่แล้วหนูอายุปูนนี้แล้ว
น่า
หนูอายุแบบ
ใส่กางเกงด้วย
เริ่มวัยรุ่นเนาะ
ใส่ได้หุ่นเราเล็กได้จับ
ไม่ไหวหรอกว่ามันแบ๊วแบบ มันแบ๊วแบบเด็กๆอ่ะ
ทำตัวดีๆลูกหนูทำตัวดีลูก แม่ทำตัวดีนะ เอ้า
ก็ดีแล้วนี่
เพื่อนๆแม่บอกว่าหลานน่ารัก อืม หลานก็รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวหนูกินที่หลังนะเนี่ย อืม
หิวก็กินนี่แหละไม่ต้องต้มมาม่าแล้ว
กินหิวก็กิน ใช่
กินแต่มาม่าไม่เบื่อหรอยายเขาทำของดีๆให้กินไม่กินกินมาม่ากันว่ะไอ้พวกนี้งงว่ะ
อืมใช่
หนูว่ามันยังไงอาการเป็นไง
ใช่อาการเป็นยังไงกัน
ของ
อาการโคม่า
มีปงมีปลากูไม่กินกูต้องมาม่าอะไรอ่ะ
หัดกินให้ง่ายๆลูกอย่าให้อะไรยากทำอะไรต้องกิน
อุ้ยแม่ มาม่าเนี่ยมันง่ายสุดแล้ว
อืม
ไอ้ที่แม่ทำมายากนะแต่มันไม่กินไง
ใช่ บอกทำอะไรมาต้องกินลูกอืม
มันกินแบบ ไอ้ที่แม่ไม่ทำ
ไปเรื่อง
เออ ไม่เห็นนะมันกินง่ายใจเลี้ยงมาม่าไม่อยู่รอดแล้ว
นี่ถ้าเราใส่ต้นกระเทียมจะอร่อย
จะเห็น
กระเทียมที่เกี่ยวกับผัดผัดก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
หรอ
มันมีคนละต้นนี่ต้นหอม ผัก
อืมเลี้ยงของอร่อยแล้ว
หาผักชีไม่เจอถ้าผักชีเจอผักชีเล็กแต่อร่อย
มันก็อร่อย
อืมก็อร่อยแล้วกินเข้าไป เฮ้ยยกขึ้นมาอย่ายกขึ้นมาวางลงไปอย่าดื้อ
แก้มแก้มอุ่นเยอะอุ่นเยอะบางเบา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 
ทำตัวดีๆอืม
อุ่นเยอะอืม
พูดแรงอย่าพูด
จูมัน
นิ่ง
โอ้ยอิ่มแล้วว่ะ
ๆกินให้อิ่มไปเลย เฮ้ยอันนั้นกินอะไรกินอิ่มยัง
อิ่มแล้วกินหมดหรือยัง
อ๋อกินในห้องยัง
กินแล้ว
อ๋อหนูกินแล้วอ๋อกินไป
กินน้ำแก้ม
มันไม่พออ้วนหรอก
โอ้โหจุก
เอาหรือจะตักไปไว้กินในห้องก็เอา
โอ้ ยไม่ไปแล้วข้าวโพดเดี๋ยวเอามาให้สั่งทายนาให้คนอื่นช่วยอยู่นี่
อ๋อข้าวโพด <laughs> มาจ้าเพื่อนๆมันอร่อยมากๆเลยก๋วยเตี๋ยวผัดไทยคุณแม่คุณแม่นี่ผัดอะไรก็อร่อยไปหมด
บางอย่างบางอย่างอ่ะบางอย่าง
<laughs>
บางอย่างก็อร่อยอร่อย
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตทานก่อนค่ะ บ๊ายบาย